เป็นสายมูพรีเมียมให้ได้ปัญญาต้องทำยังไงนะคะ จริงๆเป็นสายมูเนี่ยมาได้ใกล้ชิดองค์เทพเทวดาเนี่ยจริงๆปัญญาควรจะมากขึ้นนะคะ ปัญญาในการเข้าใจเทพเทวดาอย่างถูกต้อง ปัญญาในการเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมอย่างถูกต้อง ปัญญาในการเข้าใจว่าศาสตร์พลังงานจะที่มาจากองค์เทพช่วยเหลือเราได้อย่างไร เข้าใจสิ่งต่างๆนานาตรงนี้ให้ถูกต้อง จริงๆมันควรจะได้ปัญญามากขึ้นนะคะ แต่ตรงเนี้ยมันก็ยากนิดนึงนะ ติดต่ออะไรก็ไม่ได้นะคะ แบบไอ้ที่ คิดว่าดลจิตดลใจอยู่นี่ นี่กูคิดเอาเองหรือว่า <laughs> อะไรเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นประมาณอย่างเงี้ยนะ มัน มันก็ยากอะนะคะ เลย เลย เลยไม่ได้สงสัยเลยว่าทำไมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถึงบอกว่าเฮ้ยตัดพวกนี้ไปเลยตัดทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้าใจอยู่แต่ของพี่มิ้นเนี่ยก็ ก็เป็นคนดื้อเหมือนกันนะเนาะ เราก็ไม่ได้ตัดตรงนี้ ยิ่งปฏิบัติก็ยิ่งติดต่อสื่อสารได้เอาไงดีวันเนี้ย <laughs> คิดเอาเองหรือเปล่า เราอาจจะหมกมุ่นเกินไปก็ได้เราคิดว่าตัวเองสื่อสารได้ ก็มีสงสัยอย่างเงี้ยก็มีนะคะ แต่ว่าอ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ปฏิบัติมาอย่างเนี้ยสิบปีละสิบกว่าปี ปฏิบัติก่อนหน้านั้นอีกสิบกว่าปี ตั้งแต่อายุสิบห้านะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้รวมเอเจ็ดแปดขวบที่นั่งงูงูปลาปลาอะไรต่างๆ แต่อย่าคิดว่าปฏิบัตินานแล้วจะดีนะคะ ปฏิบัติแล้วก็ฟุ้งซ่านนะคะ แล้วก็เข้าใจผิดอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้กำลังพูดว่าตัวเองปฏิบัติมานานแล้วปฏิบัติดี ยาก อันนี้ปฏิบัติยาก บอกเลยว่าพี่มิ้นเป็นคนปฏิบัติยากอ่าบุญอาจจะน้อย บารมีทางนี้อาจจะน้อย ต้องเคี่ยวต้องเข็นอะไรต่างๆนานา สิ่งรบกวนเยอะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้ไม่เป็นไรละนะคะ กันบ้านเราเป็นอย่างนี้ไม่เปรียบไม่เทียบกับใครเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยนะคะ เราอะนะคะ นะคะ พี่มินก็สรุปได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราจะต้องเข้าใจท่านให้ถูกต้องขึ้น และเมื่อเข้าใจท่านอย่างถูกต้องจะไม่กล่าวหาจะไม่ปรามาสแม้ไม่ว่าจะเป็นท่านหรือว่าอ่ะอย่างพี่มินอย่างเงี้ยนะคะอ่ะถือว่าเป็นอาจารย์แหละอ่ะอาจารย์ไม่ได้อาจารย์สอนธรรมเนาะแต่ก็เหมือนกับเป็นอาจารย์ที่นำพลังงานของท่านมาเผยแพร่บารมีนำสิ่งดีๆที่ท่านมาสอนมาบอกกล่าวแล้วก็ไปบอกต่ออ่ะแบบเนี้ยนะคะอ่ะเหมือนกับเป็นไอ้ตรงกลางเนี่ยอ่ะเป็นผู้เป็นคนรับใช้ท่านก็ได้เป็นอะไรก็ได้นะคะเป็นอะไรก็ได้นะคะเนี่ยตรงเนี้ยนะก็นะคะเราอ่ะพอมาอยู่ตรงเนี้ยเราเข้าใจแล้วเออว่าเออเราแบบ อยู่จุดๆไหนแล้วเราเองนะมีเวรกรรมเยอะแยะไปหมดเลยไม่ได้แปลว่าอะไรเลยในการที่เออมีเทวดาประจำองค์หรืออะไรต่างๆนานาก็คือคนคนหนึ่งที่ทำกิเลสมาเยอะแยะมากมายจนมามีวิบากกรรมมีท่านมาคอยให้กำลังใจก็บุญแล้วมีท่านมาคอยรอคอยว่าจะช่วยได้เมื่อไหร่ก็บุญแล้วเนี่ยตรงนี้มันตอกย้ำ จนเป็นความเข้าใจที่จะไม่เข้าใจผิดอีกแล้วจนเป็นความเข้าใจที่จะไม่เข้าใจคลาดเคลื่อนอีกแล้วแล้วก็กลับไปโทษท่านนะคะไปแบบ เกลียดท่านนะคะหรือว่ามามาเกลียดกันเองแบบเนี้ยนะคะว่าเรานำทางผิดหรืออะไรเพราะจะคอยเตือนอยู่เสมอนะคะเรื่องเข้าใจเรื่องกรรมให้ถูกนะคะเออสมมติว่าอ่ะตอนนี้ก็สมหวังอ่ะสมหวังก็รักท่านจังเลยนะคะไอ้พอตอนที่แบบปรับความเข้าใจกันก็เออเข้าใจค่ะว่าเออมีกรรมมีอะไรต่างๆนานาไปไปมามาสมผิดหวังเรื่อยๆๆเอาเกลียดอีกอ่ะอย่างเงี้ยทำไงดีอ่ะ นะคะ คือเขาเรียกว่าอะไรนะมันมีความเชื่อด้วยกันในตอนที่แบบสัมผัสรับรู้หรืออะไรต่างๆนานาเรามีความเชื่อนะก็ก็เชื่อมันก็ถูกแล้วอะนะคะถ้าคือบางคนเขาก็อย่างอย่างตัวอย่างตัวเองหรือว่าอย่างคนอื่นเนี่ยก็อ่ะเขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรสัมผัสอ่ะมีขนลุกมีฝันเองมีอะไรต่างๆนานาเราไม่ได้ไปเข้าฝันใครอะนะคะเออนั่นแหละแต่ทีนี้เนี่ยเนาะความผิดหวังไม่ได้ดั่งใจของตัวเราเราไม่รู้หรอกว่ามันมีปริมาณมากเท่าไหร่จนทำให้กลายเป็นความแบบแอนตี้นะคะไม่พอใจอะไรแบบเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย นะคะแต่มันจริงๆแล้วมันก็สะท้อนถึงปัญญาหรือธรรมะในจิตใจของเรานั่นแหละว่ามันมีแค่ไหนนะคะถ้ามันมีมากเนี่ยความเข้าใจมันจะไม่กลับไปโทษท่านอีกแล้วเพราะมันเข้าใจกรรมไงเข้าใจธรรมก็คือเข้าใจกรรมน่ะมันเราเองไม่ได้โทษท่านไม่ได้เกลียดชังใครไม่ได้เกลียดผู้แนะนำเขาไม่ได้แนะนำผิดเขาก็ไม่ได้แนะนำข้างเดียวว่าจะได้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะไม่มีคำว่าเกลียดนะคะมันจะเข้าใจแล้วเราก็เออมาปรับปรุงไม่โทษใครไม่แค้นไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละมูแล้วมันต้องต้องได้ปัญญานะคะยิ่งใกล้ชิดท่านจะต้องยิ่งเข้าใจท่านนะคะถึงจะถูกทางค่ะ